กฎหมายการบัญชี หมายถึง กฎหมายการบัญชีคือกฎหมายที่กำหนดให้กิจการต้องจัดทำบัญชีตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง และเปิดเผยข้อมูลทางการเงินอย่างโปร่งใส ผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี นิติบุคคลที่จดทะเบียนแล้วมีหน้าที่ต้องนำส่งงบการเงิน ต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นประจำทุกปี ไม่ว่าจะดำเนินกิจการหรือไม่ก็ตาม วันที่เริ่มจัดทำบัญชี ตามกฎหมายกำหนดว่าต้องเริ่มจัดทำบัญชีนับตั้งแต่วันที่เริ่มประกอบธุรกิจหรือวันที่เริ่มมีรายการทางการเงินเกิดขึ้นครั้งแรก คุณสมบัติของผู้ทำบัญชี ผู้ทำบัญชีต้องเป็นคนไทยที่มีความรู้ทางบัญชี ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือเคยต้องโทษในคดีทุจริต และต้องขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เงื่อนไขการเป็นผู้จัดทำบัญชี ผู้จัดทำบัญชีต้องมีคุณสมบัติครบ ขึ้นทะเบียนถูกต้อง ปฏิบัติตามมาตรฐานบัญชี และรายงานงบการเงินตามกำหนดของกฎหมาย ได้แก่ หนึ่ง ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ได้แก่ มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย มีความรู้พื้นฐานทางการบัญชี ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เคยต้องโทษจำคุกในคดีเกี่ยวกับทรัพย์หรือคดีทุจริตทางการบัญชี สอง ต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สาม ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานทางการบัญชีที่กฎหมายกำหนด สี่ ต้องรายงานและส่งงบการเงินตามกำหนดเวลา ได้แก่ จัดทำยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับจากวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชี ชนิดของการบัญชีที่ต้องจัดทำ ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทย กิจการร่วมค้าตามประมวลรัษฎากร บุคคลธรรมดา ห้างหุ้นส่วนที่มิได้จดทะเบียนที่เป็นประกอบธุรกิจใหม่ ประเทศไทยต้องจัดทำบัญชีสินค้าเท่านั้น ข้อความที่ต้องมีในบัญชี หนึ่ง ชื่อของกิจการ สอง ชื่อของบัญชีแต่ละเล่ม สาม วันที่เริ่มต้นจัดทำบัญชี สี่ วันที่สิ้นสุดการบัญชี กรณีปิดบัญชี ห้า รายการบันทึกแต่ละรายการต้องมี วัน เดือน ปีที่เกิดรายการ รายละเอียดของรายการ เช่น ซื้อสินค้า จ่ายค่าเช่า เป็นต้น และจำนวนเงินที่เกี่ยวข้อง หก ลายมือชื่อของผู้ทำบัญชีและเจ้าของกิจการหรือผู้รับผิดชอบ
การยื่นงบการเงิน
ความหมายของการยื่นงบการเงิน การส่งรายงานทางการเงินของกิจการ เช่น งบดุล และงบกำไรขาดทุน ต่อหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อแสดงฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการในรอบบัญชี สอง กำหนดระยะเวลายื่นงบการเงิน ต้องยื่นภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับจากวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชี สาม หน่วยงานที่ต้องยื่นงบการเงิน หนึ่ง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี สำหรับบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน สอง กรมสรรพากร ยื่นพร้อมแนบ ภงดห้าสิบหรือภงดห้าสิบสอง ตามประเภทกิจการและการแจ้งการสูญหายหรือเสียหาย
การเก็บรักษาบัญชี
ต้องเก็บรักษาบัญชีและเอกสารทางการบัญชีไม่น้อยกว่า ห้า ปี และหากสูญหายหรือเสียหาย ต้องแจ้งต่อพนักงานหน้าที่ภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุ การแจ้งเมื่อบัญชีสูญหายหรือเสียหาย หากบัญชีหรือเอกสารทางการบัญชีสูญหายชำรุดหรือเสียหาย ต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ติดต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ทราบเรื่อง การสูญหายหรือเสียหาย สอง การแจ้งทำได้โดยการยื่นหนังสือแจ้งต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สาม การสูญหายเพราะเหตุอาชญากรรม เช่น ไฟไหม้ ขโมย ต้องมีใบแจ้งความสถานีตำรวจแนบมาด้วยหากผู้ประกอบการหรือผู้ทำบัญชีไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
บทลงโทษหาก
เช่น ไม่จัดทำบัญชี ไม่ยื่นงบการเงิน หรือไม่เก็บรักษาบัญชีตามที่กำหนด จะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง ห้าหมื่น บาท และอาจถูกเพิกถอนสิทธิการเป็นผู้ประกอบการ
สรุปสาระสำคัญ
กิจการต้องจัดทำบัญชีอย่างถูกต้อง โปร่งใส ยื่นงบตามกำหนด เพื่อเก็บรักษาเอกสารครบ และปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อความน่าเชื่อถือทางการเงิน